เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Nissan Cefiro ครับ ปี เก้าแปด รถสวยๆเลย บอดี้ดีสีสวยเดิมบาง พร้อมใช้ครับ เครื่องดีเกียร์ดี ใช้ สอง ระบบด้วยนะครับ เบนซินสลับ LPG ครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง เดินทางไกลได้สบาย ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ตัวเกียร์ก็เปลี่ยนครบ ไม่ต้องรอครับ ช่วงล่างยังดีนิ่มนวล แผงสวิตช์ตัดลายไม้ครับ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสแผงคอนโทรลสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะหนังกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน สวยสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง มีชุดเครื่องเสียงเลยนะครับ ตู้ซับ สิบสอง นิ้วครับ ดังกระหึ่มลั่นๆเลย บอดี้เดิมครับ ราคาถูกครับ คันนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทเอง คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ขับทางไกลได้สบาย ไม่มีปัญหา เจ้าของขับมากรุงเทพครับ ขับจากเพชรบุรีมากรุงเทพความร้อนปกติ เครื่องเกียร์ดี บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนัก คันหน้าเรียบๆ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครื่อง วี หก สามพัน แรงๆเลยครับ ดีวิ่งฉิวครับ พร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะนัดดูรถ นัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สายตรงถึงผู้ขายได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ